อ่า อ่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อค่ะวันนี้มาร่วมงาน Vogue สิบปีเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีใจมากๆครับหนึ่งทศวรรษเนาะ
อืม
ทศวรรษแรกทศวรรษแรก ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มเลยที่ผมรู้สึกว่าผูกพันแล้วก็อยู่กันมาตั้งแต่แบบปีแรก
ตั้งแต่
ๆเลยที่ทำงานครับ
ปีแรกๆอืมอย่างวันนี้ในงานมันเป็นแบบว่ามี รวมต่างๆ
อะไรนะครับ
รวมกิจกรรมต่างๆให้แบบว่าคน
อา
ใช่
ได้มาดูเนาะ
อ่าก็จริงๆยังไม่ได้เดินเท่าไหร่
อา
อ่า
นี่คือให้ความสำคัญพวกพี่นะเนี่ย
เออ
อ่า
เข้ามาปั๊บผมเดินมาหาพวกพี่ปุ๊บใช่
เข้ามาแล้วสัมภาษณ์เลย
อ่า
ก็เดี๋ยวน่าจะไปเจอพี่ๆเพื่อนๆหลังจากนี้ครับ
พี่ต่อคะ มีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตฝาแฝดมาไหมคะ น้องพีพี
ไปแสดงความยินดีครับ แต่วันนั้นอ่ะคือผมผมไปประชุมต่อ
อืมก็เลยไปแค่
แล้วก็ ใช่แต่ว่าเจอน้องหลังเวทีแล้วก็แบบ เออส่วนใหญ่เจอพี่เจอกินเจอ
อ่า
เจไอ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แก๊งๆเราทั้งนั้นเลยเป็นไงคะเห็นว่าความประสบความ
ใช่
ความสำเร็จเออเห็นความสำเร็จของน้อง
ความสำเร็จของน้อง
โอ้ยเก่งมาก เอาจริงๆผมรู้สึกว่า ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะด้วย
อืม
แล้วก็ เออรู้สึกแบบ ดีใจแทนอ่ะ ผมรู้สึกว่าวันนั้นตั้งแต่ผมเดินเข้าไปตั้งแต่ประตูตรงที่เปิดให้ให้แฟนๆเข้าอะครับ
อืม
เออดีใจแทนคือ
คน คนมารอเยอะ
มันมารอ
เออคือ
มากเลยเนาะ
มารอตั้งแต่แบบยังไม่
ใช่แบบเราเรารู้สึกเลยว่า ดีใจจังเลย ดีใจแทนเขาแล้วก็แบบอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยมั้งแบบเขาน่ารักมากๆอะไรเงี้ยครับ
วันเกิดค่ะเป็นไงคะพี่ต่อวันเกิดที่ผ่านมา
เอ้าถามไปแล้วไม่ใช่หรอ
หรอเราหนูไม่ได้ไปอ่ะ
วันเกิดวันเกิดถ่าย
ยังไม่ได้
Midnight Museum ครับ
อ่าเอาไปมาที่ซีรีส์
ใช่ครับ
อืม เออ
อ่ะงั้นพูดถึงซีรีส์แล้วกัน Midnight Museum เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ on มาสอง อี พีแล้วครับ
อี พีแล้ว
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆอีกเช่นกัน คือเอ่อก็ได้ ได้ ค่อนข้าง feedback ดีเลยแหละครับ แบบว่า feedback ดีแล้วก็อาจจะอาจจะยังต้องจูนกับแฟนๆหรือคนดูทุกคนใหม่ เพราะว่า สิ่งที่คนดูกำลังคาดเดากันอาจจะยังไม่ใช่ทางที่ทุกคนมองกันเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่า
มันมันทั้งซับซ้อนในแง่ตัวเรื่องด้วยบวกกับแนวที่เรากำลังเล่าอ่ะผมรู้สึกว่า คนดูบางกลุ่มอาจจะยังไม่ชินกับสิ่งนี้ คือมันมันมันเป็นแนวที่ตัวผมก็ยังไม่เคยทำแล้วผมก็เชื่อว่าอย่างอย่างฝั่งทางพี่ถาเองก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน
ที่มัน
เหมือนจะมีตัวละครลับออกมาเรื่อยๆเลยนะแขกรับเชิญอ่ะ
ดูยากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆความสนุกของ Midnight Museum มันคือเรามีนักแสดงรับเชิญแบบใช้คำว่าคับคั่ง
อา
แล้วก็ทุกคนเนี่ยคุณภาพหมดแล้วก็ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่การที่เอาเขามาเป็นตัวประกอบอ่ะคือจะบอกแฟนๆของทุกคนที่จะมาตามดู
อ่า
Midnight Museum ว่า รับเชิญเราทุกคนสำคัญหมดแล้วก็ผม
สำคัญหมดเออ
respect จนถึงทุกวันนี้
อืม
พวกเขาทุกคนว่าแบบขอบคุณมากขอบคุณที่มาจอยกัน แล้วก็ ผมยินดีที่รู้จักแบบได้น้องใหม่ๆเยอะมาก
เออ
ในในเรื่องนี้ครับ
ร่วมร่วมงานกับน้องกันครั้งแรกไหมน้องกัน
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือน้องกันเป็นยังไงบ้างคะ
เก่ง พูดพูดอีกแล้ว เดี๋ยวแฟนคลับเบื่อ เออสนุกแล้วกัน เป็นคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็ ก็ต้องแบบขอบคุณแฟนคลับ ทั้งของพี่ออฟทั้งกันเลยแหละ ผมว่านะ เพราะว่า เขาต้อนรับผมดีมากเลยอะ แล้วเราก็รู้สึกแบบ เราก็เลยรักศิลปินที่เขารักไปด้วยเลย
แสดงว่าเคมีเราเข้ากันกับน้องกัน
อุ้ยอันนี้ผมตัดสินเองไม่ได้ อาจจะต้องให้คนดูตัดสินมากกว่า แต่ก็ เออพูดให้ละกันสำหรับคนที่ดูและติดตามอยู่ว่า ค่อยๆ ใจเย็นๆ เรายังต้องเรียนรู้กับแนวเรื่องของ Midnight Museum กันอยู่ มันมันไม่ใช่สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
เหมือนตอน
แต่ว่าน่าสนใจน่าสนใจแน่นอนครับ
กับเจมกับเจมก็เพิ่งร่วมงานครั้งแรกเนาะกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างพอมันแบบเปิดโลกการแสดงอะไรของเรายังไงบ้างตอน
ก็
ทีมงานแบบใหม่
แนวใหม่ทีมงานใหม่แต่สิ่งที่ประทับใจแบบประทับใจจริงๆก็คือ
อืม
ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมสามารถหาทีมงานที่เขารับฟังได้
อืม
ผมผมผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งจำเป็นนะหมายถึงว่า
เหมือนเรา create อะไรมาก็นำเสนอ
ใช่คือถามว่าเราบังคับเขาได้ไหมเอาไม่ แต่เขาก็ไม่ได้บังคับเราเช่นกัน
อ่า
มันคือ choice ที่เราหา best choice ว่า
อืม
เฮ้ยสิ่งที่ทุกคนได้ดูอ่ะเราคิดว่าอะไรล่ะที่ดีสุดสำหรับคนดู
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าอยู่คู่กับใครก็กลายเป็นพี่ต่อของเขาไปหมดเคมีมีดีไปหมด
เคมีเคมีสาธารณะ
กับน้องกันก็แบบเออ
ใช่เคมีสาธารณะ
อ้อนๆพี่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ขอบคุณในความสาธารณะครับ ไม่เพราะผมเอาจริงๆผมว่า
เออ
ไม่อยากพูดแค่ตัวเอง
อืมอืม
ผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่นักแสดงทุกคนก็คงอยากเป็นแหละ หมายถึงว่า ในในฐานะวิชาชีพเราอะฮะ หรือในฐานะคนมองวิชาชีพนักแสดงแล้วกัน เราก็จะรู้สึกว่า ความจริงอะนักแสดงน่าจะมีสิทธิ์ที่จะมี partner ได้ไม่จำกัดสิ
อ่าไม่ได้อยาก
แล้วจริงๆแล้วเวลาเราไปคู่กับใคร เราก็ควรจะทำให้ดีที่สุด ให้ผลงานมันออกมาดีเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ นอกจากเราจะทำเพื่อตัวเองอะนะ มันคือกำไรคนดูนะ การที่เราจะทำให้เขาเห็นเคมีใหม่ ๆ การที่จะได้เห็น การที่เราเติบโตขึ้น หรือคนที่คุณรักเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่อยากให้มันถูกจำกัดว่าเออต้องคู่นี้ต้องคู่นี้ตลอดไปเนาะ
เออเราก็ต้องคู่กับคนนี้คนนี้ไปตลอด
ใช่สุดท้ายในหัวผมนะวันเนี้ยคือ มันไม่มีหรอกนักแสดงที่มันจะต้องแบบ
เล่นเล่นคู่กันตลอด
อยู่คู่กับใครไปตลอดสุดท้ายถ้าวันนี้ คุณชอบที่เราเล่นกับคนนี้ เราขอบคุณครับ และเราก็ยังอยากให้คุณรักเรา และรอดูการเติบโตเราต่อไปว่า เฮ้ย เชื่อเราดิ เราไปได้ไกลกว่านี้ เราเรายังมีเพื่อนร่วมงานดีๆ ได้อีกมากมายเลย แบบ มันมันไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่านี่คือเส้นชัยเราครับ
ฝากฝากหน่อยค่ะฝาก
ครับ
ความสนุกหลังจากนี้เนาะ
จาก อีพี
Midnight Museum
หลังจากนี้
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ Midnight Museum กับทุกคนไว้ด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์อังคารนะครับสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ย้อนหลังสี่ทุ่มครึ่งทางวิว ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้เดินทางร่วมกับ Midnight Museum ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ได้ยาวอย่างที่ทุกคนคิดแต่ก็อยากให้มันตาตรึง อยู่ในใจทุกคนครับ
โอเคค่ะ